เจ้าหน้าที่กองแบบแผนกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขกว่า 200 คนได้รวมตัวกันขับไล่ผู้อำนวยการกองแบบแผนซึ่งการแต่งตั้งมีความผิดปกติเจ้าหน้าที่กองแบบแผนกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขกว่า 200 คนได้รวมตัวกันแต่งกายชุดดำพร้อมชูป้ายขับไล่นายถาวรขาวแสงผู้อำนวยการกองแบบแผนซึ่งการแต่งตั้งมีความผิดปกติและไม่ใช่ครั้งแรกในการย้ายข้าราชการของกระทรวงสาธารณสุขจากเล็กไปใหญ่โดยไม่สนใจการเรียกร้องขอความเป็นธรรมโดยแกนนำของกลุ่มเจ้าหน้าที่กองแบบแผนกรมสนับสนุนบริการสุขภาพตัวย่อก็คือสบส.ได้เปิดเผยว่าการแต่งตั้งนายถาวรขาวแสงขึ้นมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองแบบแผนในครั้งนี้มีความไม่ชอบธรรมหลายประการเนื่องจากบุคคลดังกล่าวไม่มีประสบการณ์และองค์ความรู้จากกองแบบแผนมาตั้งแต่ต้นและลักษณะงานที่นายถาวรมาปฏิบัติเป็นงานที่เกี่ยวกับการซ่อมบำรุงสอบเทียบเครื่องมือแพทย์และไม่เคยมีความรู้ประสบการณ์ความเชี่ยวชาญด้านการออกแบบอาคารสถานบริการสุขภาพซึ่งเป็นการบริหารงานที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถทักษะและประสบการณ์ขั้นสูงในการควบคุมกำกับให้การทำงานเป็นทีมอันประกอบด้วยบุคลากรหลายๆทางวิชาชีพซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่กองแบบแผนสบส.ขาดขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานซึ่งปัจจัยทั้งหลายดังกล่าวส่งผลเสียต่อระบบราชการแบบองค์รวมทั้งสิ้นซึ่งอาจจะเกิดกระแสการต่อต้านอย่างต่อเนื่องทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่กองแบบแผนสบส.ได้รวมตัวกันขับไล่นายถาวรขาวแสงและยื่นหนังสือต่ออธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพคนใหม่นายแพทย์ธเนศ กรัตนัยระวิวงศ์ให้มีการพิจารณาทบทวนคำสั่งแต่งตั้งนายถาวรขาวแสงที่ให้มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองแบบแผนกรมสนับสนุนบริการสุขภาพซึ่งมีการแต่งตั้งแบบผิดปกติก่อนที่จะรวมตัวกันยื่นหนังสือให้พิจารณาทบทวนดังกล่าว
วันนี้คณะเจ้าหน้าที่กองแบบแผนได้มารวมตัวอย่างพร้อมเพรียงกันนะครับ ตอนเช้าของวันที่ 1 ตุลา 2562 ประมาณ100 กว่าท่านนะครับ ก็ได้รับการร่วมแรงร่วมใจนะครับ แล้วก็ความพร้อมเพรียง เมื่อกี้เราก็ได้เดิน รอบตึก 3 รอบเป็นสัญลักษณ์นะครับ ว่าเรา มี ความประสงค์อยากจะให้ทางผู้ใหญ่ได้มีการทบทวนคำสั่งครับ
ข้าราชการตัวเล็กๆระดับกอง ออกมาต่อต้าน ผู้บริหารระดับกระทรวงนะครับ ไม่ใช่แค่ระดับกรมนะครับออกมาต่อต้านผู้บริหารระดับกระทรวง แค่ข้าราชการระดับกองเท่านั้น มันมีเหตุผลของจิตใจของเขานะครับ เพราะว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องของผลประโยชน์ของราชการ ซึ่งกองแบบแผนมีหน้าที่รับผิดชอบ เกี่ยวกับอาคารสถานที่ อาคารโรงพยาบาลทั่วประเทศ มีงบประมาณรายจ่ายต่อปี มากมายมหาศาล